สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอคูเมืองนะครับ เรามาขนของนะครับ แต่พอดีรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่นะครับรถเราน้ำมันหมดนะครับ รถเสียครับอยู่อำเภอคูเมืองครับผม
เออคูเมืองครับผม
นี่ช่างเป๊กของเราครับช่างเป๊ก
สวัสดีครับ FC ทั้งหลาย ไป
นี่ครับ เมียคุณจะด่าไหมครับนี่
อ๋อไม่ครับ วันนี้
นี่
เขาน่าจะอารมณ์ดีถูกหวย20 บาทนะครับ ไปกินหมูกระทะกัน
นี่ผมนะครับผมไม่ถูกเลยครับนี่งวดนี้ โดนตามเคยครับ
ผมเหมือนกันครับ วันนี้ก็ถูกนะ ถูกหวยแดก
<laughs> นี่นะครับผมอยู่ที่อำเภอคูเมืองครับวันนี้
ครับ การเซมสวัสดีกล้องหน่อย
นี่ครับคนทางร้านนะครับ เนี่ย อยู่ตรงปั๊มปตทนะครับ เนี่ย
นี้กำลัง
กำลังจะซื้อน้ำมันมาเติมนะครับ ครับผม กลับบ้านก็ ไม่ได้กลับนะครับนี่ ครับผม มาดูนะครับว่าเราจะได้กลับกี่โมงนะครับ นี่ครับ ข้างหน้ามีปั๊มอ่ะ เติมปตทเลยพี่ รถเราติดแล้วนะครับ วันนี้ ครับพี่นะครับ <laughs> ขอบคุณพี่เขามากนะครับ นี่ครับพี่เขา ร้านข้าวนี่ครับ ร้านพี่เขา ใครผ่านมาแถวอำเภอคูเมืองนะครับ แถวปั๊มปตทนะครับ แวะมาร้านพี่เขาได้นะครับ ใจดีนะครับพี่ ช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือพวกผมนะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้พี่แก คง ไม่ได้กลับบ้านนะครับ วันนี้ ไปนะครับ ขอไปเติมน้ำมันก่อนครับ นี่ครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้วครับผม เราจะกลับบุรีรัมย์กันแล้วครับ อยู่ปั๊มปตทครับผม ไปกันเลยครับ ไปกันเลย นี่ครับ เติม รถใช้แก๊สครับ ไม่รู้ว่าเป็นระบบยังไง ผมก็ไม่รู้ ผมขับแต่รถดีเซล <laughs> รถแก๊สผมไม่เคยขับครับ นี่นะครับ ร้านพี่เขาเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับ ร้านพี่เขาฝากด้วยนะครับ ถ้าใครผ่านมาแถวอำเภอคูเมือง แวะกินร้านพี่เขาได้นะครับ อยู่ตรง เลยปตทมานิดนึงนะครับ ถ้ามาจาก ตัว อำเภอคูเมืองนะครับ ตัวเมือง วันนี้เรากำลังเดินทางกลับบุรีรัมย์กันครับ ถึงเมืองแล้วครับผม รถติดมากอย่าดับกลางไฟแดงนะครับ <laughs> ดับกลางไฟแดงนี่โอ้โหฮาเลยครับผม นี่ครับกำลังจะเข้าเมืองครับผม รถเยอะมากครับตอนเย็นครับ แยกหนองม่วงนะครับ นี่ครับ ไป คือการทำงาน1วันของผมนะครับในการฝึกงานที่ ราชภัฏ วันนี้ผมได้รับหน้าที่ให้ไปขน นั่งร้าน มาที่ ราชภัฏนะครับ เพื่อจะได้ทำการตั้งแล้วก็ ช่าง ก่อฉาบจะได้เข้ามาทำงานนะครับผมฉาบผนังรอบอาคารนะครับภายนอก มากับพี่เชษฐ์นะครับ โสดนะครับผม แกยังโสดนะครับผม5 โมงแดดยังออกอยู่เลยนะครับเนี่ยอยู่บุรีรัมย์นะครับเนี่ยเห็นวิวทางรถไฟเห็นอะไรด้วยนะครับ เสียงดังฟังชัด <laughs> นี่ครับ สวัสดีครับ ถึงแล้วครับผม ถึงไซต์งานของผมนะครับ ขออนุญาต ถอดกุญแจแป๊บนึงครับ นี่ครับ เราไปขนนั่งร้านกันมาวันนี้นะครับ ที่พุทไธสงนะครับ นี่ครับ
ไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวเลย ไอคนนั่งข้างหลังไม่ไหวเลยครับ
คุณเป็นไงบ้างครับ
ไม่น่ารอดครับนั่งข้างหลังมาครับ ดูสภาพที่นั่งครับ
นี่ครับ
ดูสภาพที่นั่งครับ ไม่น่ารอดครับ ประตูมากเลยครับ
มีแตงโมด้วยครับเนี่ยแตงโม นี่ครับทางร้านนะครับ30กว่าชุดนะครับ
เอาไปไหนวะแตงโม
นี่ครับ เพื่อมาตั้งอีกครึ่งนึงตั้งเสร็จแล้วครับนี่ นะครับครึ่งนึงตั้งเสร็จแล้วครับ
ไปไหนวะแตงโมไหม
นี่ครับ ช่างเป๊กไปไหนครับ โอ้ไม่รอกันเลยนะครับนี่ช่างเป๊กครับ
นี่แตงโมไปไหนวะ
เอาไว้ข้างนอกเลยครับ
เอาหายหรอก
คุณจะเอากลับนี่ครับ นี่ครับ ได้ครึ่งนึงแล้วนะครับเนี่ยที่ผมเป็นคนมาวันนี้ครับเนี่ย กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ แมคโครก็ยังทำงานอยู่นะครับนี่แมคโครครับ นี่ครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ